แบบนี้เขาเรียกว่ารัก รักคือรักใช่ไหมที่ทำให้โลกใบนี้งดงามสดใสเป็นดังรุ้งบนฟ้าสีครามที่กลายเป็นความงดงามในเช้าวัน
ไหนล่ะ ไม่เห็นมีใครเลย
เออไม่เป็นไรครับคุณ ผมกำลังจะไปพอดีเลยฮะ
เดี๋ยว ฉันยังไม่ได้ขอโทษคุณเลยนะคะ
เรื่องอะไรครับ
ก็ หลายๆเรื่องที่ฉันเข้าใจคุณผิด
จริงๆแล้วคุณไม่เห็นต้องขอโทษผมเลยนะฮะ เพราะไม่จำเป็นอะไรอยู่แล้วที่คุณต้องมาแคร์ผมขนาดนั้นนะฮะ
ฉัน
เออแล้วผม มีข่าวดีจะบอกคุณด้วยครับ
ข่าวดีอะไรคะ
ผมคุยกับพ่อเลี้ยงแล้วนะฮะ ว่าจะให้คนอื่นมาดูแลงานที่ฟาร์มแทนผม หลังจากที่ผมวางแผนเรื่องก่อสร้างแล้วก็วางระบบทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
แล้วคุณจะไปไหนอะคะ
ผมต้องมาช่วยคุณพ่อจัดการงานบริษัทที่ค้างคาอยู่ฮะ
หมายความว่าคุณจะไม่สารงานที่นี่ต่อแล้วเหรอคะ
มันก็ไม่เห็นจำเป็นอะไรเนี่ยฮะ ผมดีใจกับคุณด้วยนะครับ ที่ไม่ต้องทนลกหูลกตาเห็นผมวนเวียนไปวนเวียนมาอยู่แถวนี้ฮะ ผมต้องขอบคุณคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา ผมรู้ว่าคุณไม่ได้อยากจะยุ่งเกี่ยวอะไรคนอย่างผมเท่าไหร่ แต่คุณก็ยังแสดงความมีน้ำใจ เป็นเจ้าบ้านที่ดีกับผมมาโดยตลอด ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมา ผมทำอะไรล่วงเกินคุณไป ต้องขอโทษด้วยนะฮะ แต่ผมแค่อยากให้คุณรู้เท่านั้นเองว่า ผมมีแต่ความรู้สึกดีๆที่ ผมมีให้คุณอย่างจริงใจจริงๆ ผมว่าผมขอตัวก่อนดีกว่านะฮะ ผมชักจะพูดมากเกินไปแล้ว
คุณวิทย์คะ คุณไม่ไปจากที่นี้ได้ไหมคะ
ทำไมผมถึง ไม่ควรจะไปอะฮะ
เพราะว่า
เพราะว่าอะไรฮะ
เพราะว่า ฉัน ฉันไม่อยากให้คุณไป
ก็ผมบอกคุณแล้วไงฮะ ว่าผมจะจัดการเรื่องที่รีสอร์ทให้เสร็จเรียบร้อย ผมจะไม่ทิ้งอะไรให้เป็นภาระคุณแน่นอนนะฮะ
แต่คุณกำลังจะทิ้งฉันไปอ่ะ คุณไม่รู้จริงๆหรอคะว่าฉันรู้สึกยังไงกับคุณ เหมือนกับฉันรู้มาตลอดว่าคุณรู้สึกยังไงกับฉัน เพียงแต่ว่าที่ผ่านมา ปัญหามันเกิดจากความเข้าใจผิด เรื่องของเราเลยจบกันไม่ดี แต่ต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ เพราะฉันทนไม่ได้จริงๆถ้า ต่อไปเนี้ยฉันไม่ได้เจอหน้าคุณ
นี่แสดงว่าคุณยอมรับแล้วใช่ไหมฮะ ว่าคุณรักผมนะ
ก็ได้ค่ะ ฉัน ฉันรักคุณ
โถ่เอ้ย ถ้าสารภาพแต่แรกผมไม่ต้องเหนื่อยปั้นเรื่องเล่าให้คุณฟังแบบนี้แล้ว
อะไรนะคะ คุณโกหกฉันอีกแล้วเหรอ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนครับคุณมิน ถ้าเกิดว่าผมไม่โกหกคุณเนี่ย แล้วคุณจะยอมบอกรักผมเหรอ
ตกลง คุณจะไม่ทิ้งที่นี่ไปแล้วใช่ไหมคะ
มินครับ ใครจะกล้าทิ้งให้คุณทำงานเหนื่อยอยู่ที่นี่คนเดียวล่ะฮะ
ฉันไม่ได้หมายความว่าให้คุณทิ้งงานที่ธเนศวสุนะคะ
ครับผม ไอ้เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงนะฮะ เพราะว่าไอ้โดมเนี่ยมันสามารถช่วยงานที่บริษัทพ่อกับผมได้ดีอยู่แล้ว แต่ว่างานที่นี่เนี่ย คงไม่มีใครช่วยคุณได้ดีเท่ากับผมแล้วนะฮะ
ฉันเชื่อค่ะ เพราะว่าตั้งแต่มีคุณเข้ามา อะไรที่เนี่ยก็ดีขึ้น โดยเฉพาะ ตัวฉัน
คุณมินครับ ผมสัญญาเลยนะฮะ ว่าผมจะไม่ทำให้ฟาร์มที่นี่เป็นแค่ฟาร์มนมที่ดี แต่ผมจะทำให้ที่นี่ เป็นฟาร์มแห่งความรัก ความรักที่ธรรมชาติมีให้กับคน ความรักที่คนมีให้กับธรรมชาติ ความรักที่คนมีให้กัน และที่สำคัญนะฮะ ความรักที่ผมมีกับคุณไงครับคุณมิน